สวัสดีอีกรอบนะคะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราสองคนก็มาเล่นดนตรีที่โรงแรมวินเซอร์นะคะอานี่เล่นมาหลายปีแล้ว
ครับ
<laughs> อาเล่นเปียโนนะคะ <laughs> อาให้อาพูดบ้าง เป็นยังไงบ้างคะเล่นที่นี่
รู้สึกเป็นไงแขกเยอะแยะเลยวันนี้แขกเต็มไปหมดเลย
<laughs> เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ประชดหรืออะไรเนี่ย
<laughs>
วันนี้แต่จริงๆเราต้องเล่นที่ที่ที่ทานอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ว่าเราได้รับคำสั่งให้มาเล่นตรงล็อบบี้แทน
Coffee shop ครับ
ค่ะ ก็ใครที่เอ่อสนใจอยากจะมาทานบุฟเฟ่ต์ก็มาที่นี่ได้นะคะ ที่โรงแรมวินเซอร์สุขุมวิทยี่สิบ
ครับสุขุมวิทยี่สิบครับ
ใช่ไหมคะ <laughs> สุขุมวิทยี่สิบค่ะ
วินเซอร์สวีทโฮเทล
อาเขินแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาแท็กไว้ให้ในเฟซบุ๊กเลย
<laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวได้เวลาที่เราต้องเล่นแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บายครับ